ทำบอสแบบนี้ใช่ไหม บอกเลยคืนนี้ไม่ต้องอาบน้ำนอน เดี๋ยวเราจะแกล้งนะแบบไม่ให้นัทอาบน้ำนอน อะไรไม่ทำอีกเหรอ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนอยู่กับนัทนะครับผมในช่อง
เบา เล่นเกมอยู่
ตัวนั่นแหละที่ต้องเบาเดี๋ยวเหอะในช่อง BNT BozzNuster นะครับผม
เออ
มานี่เลยถ้าจะมากวนเขาเนี่ยฮะ
ไม่เอาไม่เอา
ก็คือในวันนี้นะครับทุกคนนัทเนี่ยจะพาทุกคนนะครับไปดูในช่วงกักตัวแบบนี้เนี่ยทำอะไรกันบ้างนะครับทุกๆอย่างเลย
บ้าไม่ได้
ทำไม
ให้ดูอะไรหมดขนาดนั้นไม่ได้เหรอ
<laughs> อะไรของเธอเนี่ยมีหลายคนบอกกับนัทมาว่าเนี่ยอยากเห็นว่าแบบช่วงนี้เนี่ยที่เรากักตัวอยู่แต่กลับบ้านเนี่ยทำอะไรกันบ้างโดยนั้นเนี่ยจะต้องแบบขอบอกกันเลยว่าในช่วงนี้เนี่ยนัททำอะไรที่มันแบบซ้ำๆจำเจวนลูปไปมามากๆเลยเนี่ยไปช้อปปิ้งดูหนังอะไรนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรลำบากมากๆเลยช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็เลยอยู่แต่กับบ้านใช่ไหม
งั้นไม่มีอะไรทำเดี๋ยววันนี้เขาจะไปทำกับข้าวให้ตัวกินแล้วกัน
อ่าดีมากเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเธอจะทำเป็นเมนูอะไรเขากิน
แป๊บนึงดิไม่ได้คิดเลยเออเอาพูดก่อนเดี๋ยวเขาคิดก่อน
เอาไม่ได้ อ่าโอเควันนี้นะครับนัทเนี่ยจะให้พี่บอสทำกับข้าวให้กินเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยต้องเมาส์ก่อนเลยพี่บอสทำกับข้าวบ่อยมาก ใช่ไหม
ไปบอกว่าเด็ดมากใช่ไหม
บ่อยบ่อยแล้วก็ไม่อร่อยด้วย
ไม่ต้องกินนะไม่ต้องกินแล้วฮะ
<laughs> อ๋อ เจ คืออย่างนี้ทุกคนด้วยความที่ตรงนี้มันออกไปหาของกินลำบากเนาะอีกอย่างกินที่ร้านก็ไม่ค่อยได้แล้วนัทกับพี่บอสเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินที่ร้านเพราะว่า
อืม เฮ้ยเขารู้แล้วจะทำอะไรให้ตัวกินที่บ้านมีปูมีกุ้งอยู่อ่ะ basic basic เลยกะเพรา
อะไร
ชอบของชอบ
โอ้ยกะเพรา basic ไปป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กะเพราธรรมดา
อ่า
กะเพรา มหาสมุทร
อืม
ไข่ข้นแฮมชีสงอ งองอไปไง
ตั้งชื่อซะเวอร์จะจะจะดูซิว่าจะเวอร์จริงหรือเปล่าอย่างที่เธอบอก
แน่นอน
มหาสมุทรโอ๊ยวันนี้เนี่ยนัทคิดว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะทำเป็นช่วงพิเศษของช่องเราละกันเนาะเพราะว่าเป็นช่วงกักตัวกับบอสนัทนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูซิว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีอะไรทำกันบ้างระหว่างนัทกับพี่บอสเนาะ มีอะไรบ้างวันนี้
นี่นะครับเราก็มีทั้งกุ้งและก็ปูที่เรามีอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็มีปลาด้วยแต่แข็งอยู่เลยอ่ะ
โอ้แข็งโป๊กเลยอะไม่แน่ใจ
จะใช้ดีไหม เดี๋ยวดูก่อนอ่ะนี่แล้วก็มีพวกใบกะเพราพวกอะไรใช่ไหมแล้วก็ที่สำคัญเลยไข่ข้นแฮมชีส
อ่า มันจะต้องมีแฮม
แล้วก็ชีส
แล้วก็มีชีสโอเคแล้วก็นมนี่เอาไว้สำหรับตอนไข่ข้นใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
อาหั่นให้เขาหน่อย
อันนี้ใครบ้างบอกก่อน
ก็หั่นปกติอ่ะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า
อืมอ่ะได้
รู้จักใช่ไหม
ได้สี่เหลี่ยมลูกเต๋านะอุ้ย แค่หยิบออกมายังเละเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะเอาล้างมือก่อนครับ อ่า อาจจะเละๆหน่อยนิดนึง
ไม่นิดอ่ะ
ฮะ
เละมาก
ตัวอย่าว่ากัน
ทุกคนครับเดี๋ยวบอสขอเตรียมตัวหั่นของตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเราก็ไปทำตรงนู้นกันนะครับเดี๋ยวเราเอาปลาไปเวฟกันเพราะตอนนี้มันแข็งมาก ทุกคนคือ <laughs> แข็งเป๊กเลยอ่ะดูดิ ได้แล้วนะครับเอาชิ้นเดียวพอไม่ต้องเวฟก็ได้มั้งเดี๋ยวหั่นเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไงดีเนี่ย อ่ะทางนี้ให้
เร็วมือวันนี้มือเปื้อนมาก
โอ้โหเหม็นมากเลยตอนนี้มืออ่ะ นี่ ก็โอ้ยเอออย่านะ ก็จะไม่เปื้อนแล้วโอเค
มามาช่วยเขาทำมือดีโอ้โหหายไปเลย
ไหนอ่ะก็เธอก็รู้นี่เขาอยู่อ่ะเขาช่วยทำอะไรได้บ้างอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเอาพริกไปตำให้หน่อย
พริกมาตามเหรอ
ใช่
นี่ อ่ะมานี่ใช่ไหม
ใช่แล้วครับนี่นะครับเราก็ถึงขั้นตอนการตำพริก
โอ้ยแสบตา
เพิ่งตำ ทุกรอบเลยฮะตำไม่ค่อยมีแรงเนี่ยตำให้มันมีแรงไว้ดี
เอา เขาทำยังไงล่ะแล้วเธอไม่สอนเขาอ่ะ
ตำแบบนี้ให้มันมีแรงอะ ต้องกระเด้งด้วยดิ
อะไรด้วยอะไร อะไรก็ไม่ใช่แล้วเธอ
อ่าโอเคโอเคปกติปกติ
โอ้ย
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็เตรียมวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเดี๋ยวขอตัวเปิดแก๊สก่อนนะครับ ผัดกะเพราของเรานี่บอกเลยว่าเด็ดมากใช่ไหม
มากบอกเลยนี่แล้วทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆอ่ะเมนูเนี้ยเรามีแรงบันดาลใจใช่ไหมเธอ
แรงบันดาลใจมาจากอะไร
อ่าซึ่งเราจะบอกกันเลยแรงบันดาลใจของเมนูนี้เนี่ยมาจากที่
ที่ที่
เซเว่น
ฮะ
<laughs> อ้าวจริงๆ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าที่เซเว่นนะครับมีเมนูไข่ข้นกะเพราหมูสับใช่ไหม ซึ่งนัทบอกเลยว่าเมื่อก่อนเราชอบกินมากเนาะเออแต่ตอนนี้อาจจะว้าว เสียงฉูดฉาดมาก
อ่าทุกคนที่เด็ก โอ้โห ไม่ไหวแล้วทุกคนนี่คือกลิ่นฉุนมากแล้วบอกเลยว่าที่เด็ดของเราอ่ะต้องใส่พริกแห้งด้วยนะตอนเมื่อกี้เราลืมตำใส่ลงไปเดี๋ยวขอตำแป๊บนึงนะ เราต้องใส่นี้ด้วยทุกคนยอดใบกะเพรานะครับคือเด็ดลงไปแล้วก็ตำกับพริกเลยแต่เมื่อกี้เราลืมใส่เราขอตำเพิ่มนิดนึง
แต่ว่าเขาอยากรู้ว่าใส่พริกแห้งเพื่ออะไรอ่ะ
ให้มันกลิ่นหอมกลิ่นฉุนขึ้นนะมันจะได้เผ็ดขึ้น
อ๋อ
ชึบเราผัดกันต่อเลยครับทุกคนมาเด็ดใบกะเพราให้หน่อยดิ มือใส่ลงไปเลย แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับ หลายคนสงสัยไหมว่า ทุกคนคือกลิ่นแบบ แล้วเราอบอวนมาแล้วอะแล้วหลายคนสงสัยไหมว่านัดหายไปไหนแล้ว คือหายอีกแล้ว หายจากครัวอีกแล้ว มีแต่ให้บอสทำอยู่คนเดียวเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ยฮะมันใช่ไหมแต่บอกกันเลยทุกคนคือนัดไม่เคยมาอยู่ที่ครัวกับบอสแบบนี้เลยปล่อยให้บอสทำอยู่คนเดียวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้โดนแน่เลย สุดท้ายเราก็ใส่ใบกะเพราลงไป
ว้าว มันคือแบบสีสันน่ากินมาก
มาก
โอ้คือแบบถ้าขายเนี่ย
ได้ให้ดูก่อนดูดิ
โอ้โห
เป็นไง
สีสันแบบ สุดยอดมากๆเลยเชฟบอส
ไม่ แล้วหายไปไหนมาตลอดเลยครับ
<laughs> เขาไม่ไหวเขาว่าไม่ไหวมาก
มาเดี๋ยวให้ชิมเลยเป่าให้ก่อน
ๆว้าว
เป็นไงเป็นไง
number one เลยอร่อยมาก
ไม่มีรางวัลให้เลยเหรอทำขนาดเนี้ย
อีซี่ทำเก่งกันขนาดนี้เนี่ยอย่างนี้ต้องเปิดร้านขายของแล้วแหละ ระหว่างนี้ก็คือเราต้องคนไปกี่นาทีได้เธอ
จังหวะมันจะใกล้สุกอ่ะ
อ๋อจังหวะมันจะสุกเลยใช่ไหม
ใช่
อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีตอนเสิร์ฟเสร็จนะครับว่ามันจะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
เราลืมใส่นี่
อะไรกัน
แฮมชีส
อ๋ออุ้ยนี่มันคือสิ่งสำคัญของเมนูวันนี้เลย
แบบนึงนะ เสร็จแล้ว
เมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อไหร่อะไร
เมื่อไหร่ที่จะได้กินสักที
นี่ไงได้กินแล้วอ่ะ
โอ้ยกลิ่นมันหอมเย้ายวนมากๆเลยรู้ไหมทุกคนเริ่มที่ตัวไข่ข้นก่อนเพราะว่าดูดิทุกคนมีแฮมแล้วดูไข่ข้นแบบนุ่มๆเยิ้มๆเด้งๆอย่างนี้เลยอ่ะชิมให้ดู
เป็นไงเป็นไง
อืมฟินน่ะ อร่อยมากแล้วกลิ่นหอม
แต่ทำไมหน้าแบบเยอะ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 
เวอร์
<laughs> หน้าไม่ฟินเลยฮะเสียไม่เสียใจไหมเนี่ย
ฟินนะนะ เธอทำไข่ข้นได้แบบนิ่ม
อ่า
นุ่ม
อ่า
อร่อย
อ่า
หอม
อ่า
เท่านั้นแหละ <laughs> อร่อยอร่อยอร่อยจริงทุกคนต่อมาเป็นกะเพราทะเลใช่ไหมที่เธอทำมา
ใช่แล้วครับ
ซึ่งไม่เป็นมหาสมุทรแล้วเพราะเธอบอกว่ามหาสมุทรแต่ดูดิมีแค่สามอย่าง
มหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งมันอยู่น้ำลึกไงมันก็แบบ
แปซิฟิกมีหลายอย่างมีปลาฉลามมีปลาโลมาปลาอะไรด้วยนี่นะครับกะเพราปู
อ๋อเหรอ ผมเขาอยากกินมั้งอ่ะ
อืม
เป็นไง
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อว่าไม่น่าทำได้หรอ
เออ
ดูถูกกันเดียวแล้ว
ไม่เธอทำอร่อยมากอร่อยมากอ่ะ
A few moments later.
ทุกคนครับคือตอนนี้นะครับนัทไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ใช่ไหมที่บอสทำกับข้าวอยู่และคือระหว่างที่บอสทำกับข้าวอ่ะ นัทหายไปไหนไม่รู้มานั่งตากแอร์อยู่ในบ้านนี่แหละอืมแล้วดูดิให้บอสทำกับข้าวอยู่คนเดียวมันไม่ได้อะทุกคนโอ้โหแล้วคือแบบบอกจะช่วยบอสทำตั้งแต่ต้นจนจบเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะคือหายอีกแล้วอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ โดนแน่บอกเลยว่าทำบอสแบบนี้ใช่ไหม บอกเลยคืนนี้ไม่ต้องอาบน้ำนอน เดี๋ยวเราจะแกล้งนะแบบไม่ให้นัทอาบน้ำนอน ก็คือให้กลิ่นตัวเหม็นควันเมื่อกี้ก่อนจะออกมาเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับ
อะไรเธอ
เปล่าเขาก็มารีวิวไงว่าเมื่อกี้เขาทำเมนูอาหารเนี่ยถูกปากตัวขนาดไหน
อืม
อร่อยไหม
อร่อยสิกินจนหมดแล้วเนี่ย แต่ว่าเขารู้สึกง่วงนอนแล้วว่าเขาขอไปนอนก่อน
บ้าเพิ่งกินอิ่มเดี๋ยวสักพักค่อยไปนอน
เอ้า ไม่เอาเขาจะไปเล่นเกมนอนแล้ว
เอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยไปนอน
A few moments later.
ไปอาบน้ำเถอะ
ไม่เอา
อาบ อาบน้ำลงไปไหว
เดี๋ยวค่อยไปดิ
ไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อน
อุ๊ยอะไรกันเธอพอได้แล้วเขาจะไปอาบน้ำแล้ว
เดี๋ยวค่อยอาบก็ได้
แล้วตัวเหม็น
อืม
ไม่ไม่ซบเด็ดขาดตัวเหม็นต้องเหม็นมากด้วย
ไม่อาบ ไม่เหม็น เหม็นหรอ
แล้วแล้วเราจะมาให้ซบอะก็ไปอาบน้ำให้หอมก่อน
หอมอยู่เนี่ย หอมไหม
อืมอืมไม่เลย
หอมไหม หอมอยู่
หอมอะไรทั้งวันแล้ววันนี้เธอไปเดินไปวิ่งไปอะไรมาด้วยนะ
อืมหอมอยู่ นอนก่อนนอนก่อนเดี๋ยวเขา
ก็ หอมอยู่ก็แปลว่าไม่หอมไง
เดี๋ยวเขาเปิดหนังให้ดูมาดูหนังกับเขาก่อนเดี๋ยวค่อยอาบน้ำ
อ๋อ อะไรของตัวนี้หืมทำไม
เออเดี๋ยว เออเดี๋ยวผมผ้าก่อน
วันนี้แปลกๆนะเธอ
เดี๋ยวผมผ้าก่อน
แปลกนะวันนี้
ไม่เห็นจะแปลกเลยก็ต้องห่มผ้าก่อนดิ
อ๋อก็ห่มแล้วไงต่อ
ไม่เหม็นเลย
<laughs> อืม
บอกแล้วยังไม่ต้องอาบน้ำ
ทำไม
ค่อยอาบทีเดียวไหม
ไม่ อาบก่อน
เดี๋ยวก็เปิดเปื้อนไปหมด
ไม่อย่าพูดเวอร์อย่างนี้ไปอาบน้ำให้เสร็จก่อน
ไม่เปิดเปื้อนขนหมาเนี่ยเพราะว่าที่นอนเราเห็นไหมขนหมาติดเต็มเลย
จริงทุกคนนี่เราจะบอกก่อนว่าเมื่อไม่กี่วันเราให้คัตตาขึ้นมานอนบนที่นอนของเราแล้วเต็มไปด้วยขนหมาหมดเลย
ฮะ อืมก็ใช่ไง
เลยเปื้อนเปื้อนจริงอันนี้เปื้อนจริงอยู่
แต่คิดว่าอะไรเมื่อกี้คิดว่าอะไร
เปล่า
ไม่จริงอ่ะ
เปล่าเลย
พูดมา
ไม่
พูดมาก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาคิดว่าเปื้อนขนหมาจริง
ไม่จริง
แม่หยุด
อะไรไม่ตอบอีกเหรอ
ไม่
อ้าวเอ้ย เอ้ย
เขารู้แล้วว่าเธอแกล้งเขานี่ไงเขาเลยแกล้งเธอกลับบ้าง เออคิดว่าเขาไม่รู้นะเฮ้ยพยายามพูดเบาไว้นะ
แล้วมีเสียงกลนะฮะเดี๋ยวนี้
คนก็ งามาเฉย
อืมอืมไม่ต้องอาบแล้วนะไม่ต้องอาบทั้งคู่แล้ว
เอ้ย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 